พาเบิงสี่ประตูตัวท็อปสุดครับของเกียร์ธรรมดา นะตัวนี้เป็น All New เครื่อง สามพัน ครับนะปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะยีราฟแคะยีราฟแคะ ขาวจั๊วะสีขาวมุกด้วย นะอุ้ยสวยงามตัดขอบกระบะมาเรียบร้อย นะเป็นตัว ZP เด้อ นะเป็นตัว ZP นะรถไม่ป้ายแดงคันนี้ขายอยู่เก้าแสนกว่าเกือบล้าน นะไอ้เสมขายเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะ หน้าจุงหน้าจอเกียร์หกสปีดพวงมาลัย multifunction นะปุ่ม push start พร้อมฟังเสียงจากหน่อย ฟังเสียงจากหน่อย อุ้ยเสียงหวานจ่อยๆเลยเสียงหวานจ่อยๆเลยไม่สองหมื่นโลเด้อไม่สองหมื่นโลเด้อ นะไม่สองหมื่นโล นะเครื่อง สามพัน นะ สามพัน ตัวท็อปสุดครับ นะสวยๆแผ่นเพจเดิมเด้อนะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท